ผมไปเห็นคอนเทนต์หนึ่งนะที่เต็ม TikTok ไปหมดเลยนะ นั่นก็คือการที่เราเล่นตัวละครตามฟิลเตอร์นั่นเองนะ ซึ่งไม่ว่าเราจะสุ่มได้ตัวละครอะไรเนี่ย เราจำเป็นที่จะต้องเล่นตัวนั้นนะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมาทำ challenge นั้นกันครับผม ซึ่งก่อนที่เราจะทำ challenge นี้ได้นะก่อนอื่นเราต้องมาหาตัวละครกันก่อนนะ ซึ่งตัวละครที่ผมได้ตัวแรกนั่นก็คือฟอเรนติโนนั่นเองนะงั้นงี้ก็คงจะล็อกผลแพ้ชนะแล้วสินะ ไม่ใช่หมายถึงฝั่งเราชนะนะ หมายถึงอีกฝั่งชนะละ ซึ่งตานี้เนี่ยผมก็ต่อให้อีกฝั่งด้วยนะโดยการเล่นฟอร์เรน roam อ่ะก็ไม่ได้ตึงไงผมก็คิดว่าแบบมันชนะง่ายได้อยู่แล้วเพราะว่าฟอร์เรนเนี่ยตัว main ผมเลยเอาดี ซึ่งเปิดมาต้นเกมเนี่ยผมก็ได้เริ่มมาช่วย mage ฟาร์มก่อนนะ แต่ผมเดินเจอคิกซี่ได้เดินหลุดจากไหนก็ไม่รู้นะ ผมก็เลยจัดคิกซี่ไปก่อนเลยเลือดเกือบครึ่งหลอดนะ อันนี้ก็ขู่ไว้ก่อนไง หลังจากนั้นก็มาต่อด้วยการทำหน้าที่ของโรมมิ่งนะ ก็คือการมาเช็ค buff ฟ้านั่นเองนะ เพราะผมเห็นใน minimap เนี่ยฟอร์เรนมันเดินมาจากไหนก็ไม่รู้นะ จังหวะนี้ก็ทำการรำฟอร์เรนขู่ไปก่อนนะ แต่ก็ไม่มีดอก แล้วก็เรียบร้อยครับ อย่ามาห้าวแถวนี้นะน้อง หลังจากนั้นผมก็ขึ้นเป็นของ roam โจมตีต่อเลยนะ เป็นล้างนั่นเองนะ และจังหวะนี้ก็รอคอยเธอที่หน้าประตู แต่ดูเหมือนว่า mage นั้นจะเดินหลุดมาอีกแล้ว จังหวะนี้ผมก็รับแบบไม่ได้เดินไปเลยแล้วกันเอ้ยเฮ้ยตายตายตายไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่โชว์โง่ไม่โชว์โง่เฮ้ยร่วงอย่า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 ทำอย่างนี้ไม่ว่ากับใคร ขอโทษนะ carry พอดีว่าพี่กำลัง act อยู่อะขอโทษด้วยละกัน และได้เวลา act ต่อแบบไม่สนใจลูกใครโอ้ยโอ้บาดอกว่าแต่ไม่เป็นไรตีสดตีสดจังหวะนี้ตีสดอ๋อเล่นหนีไปไหนเนี่ยอย่าหนีดิโอเคโอเคลำตัวนี้ต่อแล้วกันอ๋อแล้วปาดอกใส่คลิปเฉยเลยร้องวันนี้โอเคลำจังหวะนี้ลำโอเคตัวต่อไปตัวต่อไปหยุดไม่ได้แล้วจังหวะนี้หยุดไม่ได้โอ้หยุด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 ครับหยุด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 แล้วหยุดแล้วหยุดแล้ว แล้วยืนโชว์แล้วลำจังหวะนี้แล้วลำเอือยืนล่อมันทำไมวะนะไวโอเลือดน้อยอยู่ในป้อมอย่างนั้นหรือพระเอกมาแล้ว
พระเอกมาแล้ว
พระเอกมาแล้วและปาดอกว่าวอีกแล้ว เอาไงล่ะทีนี้เรียบร้อยละ เรียบร้อยละผมไม่อยู่ละไปละแล้วเรา warp ตรงนี้เลยละเราแบบห้าวไงเราห้าวเอ้ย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 แล้วสวนไม่เอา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 ตัวนี้ไปก่อนละโอ้ด้านนี้ก็มีตีนลูกกูจะไปไหนวะเนี่ยเฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยโอเค ติดเขือดิติดเขือดิเฮ้ยรอดได้ไงวะเนี่ยรอดเฉยเฮ้ยรอดเฉยแล้วโอ้ไปแล้วไม่อยู่แล้วตอนแรกกะจะสวนต้นไม้ของพ่อนะแต่ไปแล้วแล้วจังหวะนี้ยานโดนมาผมพี่มาแล้วน้อง พี่มาแล้วน้องลำโอ้ยโอ้เชี่ยอะไรวะเว้ยฮาคิสเกตโอเคเชี่ยอะไรวะเนี่ยยังไม่ได้ทำหาอะไรเลยอยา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 โอ้ต้นไม้ของพ่อจะซิกแซกกับพี่งั้นหรือ ยืนดูแบบไม่สนลูกใคร พี่เนี่ยใช้ฮาคิสังเกตขั้นสูงไงน้องมา ให้พี่ฆ่าซะดี นี่อ่ะโดนฮาคิสังเกตไปอีกรอบดิ แล้วโดนฮาคิสังเกตไปอีก แล้วตาย แล้วคือตายไงโดนฮาคิสังเกตพี่ไปดิน้อง ต่อจากนั้นในเกมนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะ ผมทำเลน แล้วก็ทำเลน แล้วก็ตาย แล้วก็มาเปิดเพลงหมอลำจังหวะนี้ก็รำไปเลยละกัน แล้วก็ปาดอกได้ แล้วมันอยู่ในพุ่มแบบรำไม่ได้ เดี๋ยวแป๊บนึงรอดอกก่อน แล้วโอ้โหแล้วปาดอกว่าวโอ้ยโอ้ยอย่า เอื้อตายห่าแบบไม่สนใจลูกใคร แล้วขอโชว์อีกรอบจังหวะนี้ก็รำไม่สนใจลูกใครแล้วแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงแล้วรำเลยจังหวะนี้ก็ต้นไม้ของพ่อก็ขอล้วงแนวหลังเลยแล้วกันแล้วโอ้โหไม่สามารถที่จะรับ damage ไหวเอื้อตาย และขอแก้ตัวอีกรอบจังหวะนี้มาต้นไม้ของพ่อและต้นไม้ของพ่อจังหวะนี้ก็รำไปเลยแล้วกันและล้วงคิก อะไรไม่รู้อะไรจะตาย และนี่คือศึกตัดสินฟอเรนติโนชนฟอเรนติโนโดยไม่มีตัวไหนมายุ่งเกี่ยวและผมรับเลยก็แล้วกันจังหวะนี้ แล้วโอ้ปาดอกว่าวโอเคโอเคครับศึกตัดสินเราได้จบลงแล้วโอเคอีกฝั่งก็ปาดอกว่าวผมก็ปาดอกว่าว ผมว่าควรไปฝึกกันทั้งสองนะผมว่าแล้วมาจังหวะนี้ผมเรียกพวกมาด้วยไงประเด็นนะแล้วปาดอกว่าวอีกแล้ว ฟอเรนน่ะตัวกากผม นั่นแหละหลังจากนั้นผมก็ได้มารำ God Slayer แบบ1-1นะเพื่อที่จะหวังพลิกเกมให้ชนะนั่นเองนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราแตก3ทางแล้วนะมันเป็นไปแทบจะไม่ได้เลยที่เราจะกลับมาชนะนะเพราะงั้นถ้าเราได้ God Slayer มาเนี่ยโอกาสชนะอาจจะเพิ่มขึ้นก็ได้นะและนี่คือศึกประชันระหว่างฮาคิกับฮาคิมาดูกันว่าฮาคิใครจะเหนือกว่าแล้วผมรำคาป้อมเลยจังหวะนี้ก็เข้าไปเลยแล้วกันและคิกซี่เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงโอเคแล้วผมรำคิกซี่ต่อเลยแล้วกันไม่มีตัวคีคีบดีโอเคเรียบร้อย เฮ้ยเฮ้ยอย่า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 โชว์อย่าโชว์โง่อย่าโชว์โง่ <coughs> ก็ผมก็ได้พูดไว้แล้วนะว่าถ้าผมหยิบฟอร์เรนเมื่อไหร่นี่ก็ชนะทันทีนะผมไม่ได้พูดว่าอีกฝั่งชนะนะผมพูดว่าฝั่งตัวเองชนะนะก็เกมนี้ก็ไม่ได้ตึงเท่าไหร่นะครับจบคลิป